แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เป็นนายทหาร แต่ผมก็เสียวขึ้นอยู่ไหน
อืม
ผมขุดอยู่ไหนขุดอยู่ประมาณสิบกว่าเมตร
เออ
ก็บ่ใช่ว่าขุดดอกมันเป็นหินใหญ่เนาะ แผ่นหินที่เพิ่นหล่นขาดทับเพิ่นใต้นี่ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเตียง
อืม
ประมาณสองตัน ทับใต้แล้วก็ คนไปหากับบ่ได้บ่ได้ไปหาบ่เห็นผมไปเห็นไปเห็นลงหัวกุดมาเด้
ย่อ โอ
ลงหัว้กุดเปิด อันไม้ขี้ไฟขี้ฝุ่นออก
ครับ
จังเห็นเสือกมันพัน หินก้อนนี้อยู่จังหัวพิกัดอยู่นี่ก็เลยพากัน
อืม
ขุดอยู่สองเดือน
ครับ
ลงลงไปประมาณสิบกว่าเมตรอยู่ใต้ไฟลงมาหน่อยหนึ่ง
อืม
ไปพอปูนบาดนี้ ตอนนี้ยังค่าปูนซีเมนต์อยู่
อ้อ เอาที่ คาบปูนซีเมนต์อยู่ในเสือกนั่นบ่
แต่ อยู่อยู่บ่ออยู่ใต้พื้น
ใต้พื้นเลยอืม
ของเพิ่นน่ะอยู่ใต้นั่นล่ะใต้ปูนนั่นล่ะ
ครับ เป็นผ้า
แต่รถ รถ ที เอ็ม ซี สองคันที่ที่ขนมาขนทองนี่มาฝังนั่นเอาไปฝัง คันหนึ่งใส่ถังไว้อีกคันหนึ่ง ใส่ถังบ่ได้มันเต็มเลยขุดฝังไว้
อืม อืม
เขาพอมาแล้ว
อืม
แต่หาหม่องนี้บ่ได้
ครับ
ยังไม่บอกให้แน่
อืม โอ้เสือกนี่แสดงว่าไปเอามาเองเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้
แล้วก็ผมผมก็เป็นคนขุดเองสองเดือน
ขุด
ไปไปพอปูนอยู่ทางใต้
โอ้ไปขุดเอาเสือกน่ะสองเดือน
บ่
ขุดหาทอง
ผมสิเอาทอง
สิลงไปเอาทองได้ยิน้
โอ แต่ไปพ้อเสือกก่อน
บ่ คือ
เสือกนี่มัน
เสือกนี่อยู่ทั้งทึ่ง
<laughs> เสือกนี่มันก็อยู่ทึกๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
ถึงเออ
มันเห็นหลุดลงไปทำไว้เท่านั้นดอก
อ๋อ
หินแผ่นใหญ่นี่ขาดลงไปเสือกขาดหินนี่ทับจังสีทหารนั่นจังใต้
ครับ อ๋อครับ
จากเนี่ยเนี่ยครับ หลุมนี่หลุมที่ เขาขุดฝัง
อืม
เขาขุดมันเป็นมันมันมันไม่ใช่มันเป็นหลุมมันเขาบ่ได้ขุดมันเป็นผงอยู่แล้วนะ
อืม
ครับ เป็นผงนะมันมี หลังจากห่างจากนี้ไปร้อยห้าสิบเมตรมันสิมีหลุมปืน
ครับผม
แต่นี่เรดาร์จับทหารเอาไปแล้ว
อืม
เจ็ดพันกระบอกที่มันหลายปีก่อนนี่ที่มันดังๆนั่น
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เข้าลุงนี่แหละ
ครับ
แต่
ไอ้นี่
มาตัวนี้มันเป็นหลุม
ได้ได้มาด้นออกไปครับ
ผมเพิ่งจะฟ้าถึงมาบางฝนตกนี่
อืม
นี่ครับหลุมที่ผมย้อนลงไปนี่
เอาผึ่งไปมาใหม่ๆเองตัวนี้
แม่นเพราะว่าผมเพิ่งเจอปีนี้หาบ่เห็น
อืม
เพราะว่าเพิ่นปิดไว้
ครับ
นายทหารนายที่เพิ่นเสียชีวิตอยู่นี่เพิ่นปิดไว้
อ่ะ
นี่ต้นไม้อยู่นี่ที่ไหน
เป็นข่าว
เรียกเข้า
อืม
ปีสองสี่ปี
ปีสองสี่
แม่นปีเขมรแตกนี่แหละ
โอ้ก็แสดงว่าโดนตืบอะเนาะ
ครับ
ปีสองสี่
แต่ว่าไม่มีคนพอ
ครับ
มันก็ปีสองสี่
อืม ครับ
ต่อลงไปมันก็จะเป็นห้องเป็นสันเป็นสันเป็นสันสันที่สามสันที่สี่ไม่เป็นปูน
ครับ
เปิดปูนขึ้นแม่นเลยถ้าเอาเสื่อน้ำมันปิดไว้
อื
แต่ก็เทปูนทับ
ม
ครับ
เรดาร์ไม่เห็น
ครับ
เรดาร์มองไม่เห็นเลย
เรดาร์ส่องไม่เห็นเห็นแต่หลุมปืนปืนเอาไปแล้วเจ็ดพันกระบอก
ครับ อ๋อ
โอ้
ครับ
อ่ะสาธุ สาธุ เนาะ
ครับ
อืมสาธุ
เนี่ย
โอ้นี่เป็นหลุม
ครับ
ครับ หลุมที่ขุดหาทองคำ
ของ
อืม
นี่หินแผ่นนี่
โอ้ โอ้ นี่
นี่หินแผ่นใหญ่นี่
ครับ
ซ้ำเตียงนี่แหละนี่หินนี่มีแต่เอาขึ้นจากหลุมนี่หมด
อืม
แต่เพิ่นบอกหมด
ครับ
เวลาพ่อใหญ่สิมานี่จักทุ่มจักยามลงก่อนเด้อ
อืม
มาหมดห้อยห้อยนี่ว่าใหญ่กว่าถาด
อืม
ใหญ่สุดใหญ่กว่าสองตัวที่มานี่
อืม
สองเสือกที่มานี่ยังน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยใหญ่แห้งแต่มาที่ที่ละหาพ่อใหญ่ขนาดเพิ่นพ่อใหญ่
ครับ
ลูกพ่อใหญ่จะมาแล้วลงมันมาลงมามาอีหลีเพิ่นนี่ละบอก
อ๋อ
นี่นะไม่ลอยเลยนี่
ครับ
ไปสามนาย มือผมไปเอาไปเบิ่งกันล่มหัวกูดมา
อืม
เห็นแต่เสือกพันหินก่อนอยู่ก็เลยแม่นแล้วห้อง
ครับ อืม
เลยหูพิกัดว่าตัวนี้ตัวนี้
อยู่หม้องนี้แหละจั่งซั้นล่ะเนาะ
ครับ
อ๋อ
ป่าไม้ก็หาเด้
ครับ
อนุรักษ์เองก็หาหาหลุมนี่
ครับ
หาบ่พอ
ครับ
มันแห้งดีนะเขาให้ดังเนาะ มันบ่มีเขาไม่ยังนะ
น้ำเป็นน้ำสะอาดนะนะครับ เป็น
น้ำข้าว
น้ำมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม
น้ำมะพร้าว
ไม่หยาดน้ำเนี่ย
ครับ
หยาดน้ำแล้วก็
หยัด
นับให้ผมนี่นับที่คัน นับสองร้อยเก่าๆไม่รอ
สองร้อยเก้าเก้า
เอาคนนี้มาเปิด
เพิ่นมาเปิดเพิ่นยังไงเสือไล่บ่
เสื้อขาว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ลายลาย
เพิ่นยังนี่แหละ
เพิ่งเนี่ยนะดัง
พ่อใหญ่มาเปิดเลขให้ครับ
เปิดเบิ้ง
ครับก็
เปิดเบิ่งเด้อตัวใด
บ่ได้ใส่เสียงเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่ง
ค่อยๆเปิดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ภาพเอานะครับ
สาธุสาธุเอ้า
ที่นี่ วิธีการสิ
ขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ
สิสิเอาเลขโตตัวในหรือแบบใดเนาะอาจารย์
เอาแบบเข้ามา
แบบต้นในกับต้นนอก
เอาแบบเก่าคือ
นี่ต้นในออกนอก
นี่นี่
ออกนอกเอาไว้ต่างหาก
เราเราจะเฝ้า
บ่ บ่ต้องเบิ่ง ตัวอยู่ใน เพิ่นเอาตัวอยู่ในมัน
อยู่ในตัวใน
เอา
อ่า
เล่าหันละ
หึ
เอาตัวใน
แบบเก่า
ค่อยค่อย
ได้ตัวหนึ่งโอ้บ่ได้
เอาหมดเลย
เปิดมาเลยครับ
ตัวตัวไหนอยู่เออตัวนั้นนั่นตัวนั้นเอาได้ตัวนั้นได้
เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ได้
มากต่างหากอ่า
ว่างอยู่กันเออเออไป
ตัวนั้นน่ะออก
ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วครับ
ได้ตัวหนึ่ง
สองแล้ว
อ่า
นะครับเลขตัวนี้มันอยู่นี่สิ
โอ้
สาธุสาธุสาธุ
เอาเลขที่แลนเขาไปอยู่ข้างในผาเนาะ นะครับ
ครับ
ว่าง
อ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว
เหลืออยู่สามนะครับ
อืม
ได้ตัวหนึ่งนี่ซื้อบ่เป็นหนึ่ง
มันมันมันเสีย
เออนี่ตัวหนึ่งได้สองแล้ว
เออเอา ได้สองแล้ว
ว่าง
ตัวที่สองมาแล้วครับ
ก็แสดงว่าสองอันนี้ ต้องเข้าไปอันหนึ่งเอาตัวที่สามมาแล้วครับ
ตัวที่สาม
ตัวนี้ให้อยู่นอกเด้อนะครับมันสิได้สามตัวพอดี เอา
ตัวที่สี
เอาเข่าสี่
่
เอาแล้ว
เข่าสี่โต้ครับ
เอามาเบิ่งตัวแรกอ่ะตัวแรก
เปิดเบื้องต้นแรกครับ
ตัวแรกครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้เชือกนี่มันแห้งนะก็จะเอา
อืม
ตัวแรกคือเลข
เด็กอย่างเด็กเก่าเขาดิ
เลขเก้าคือเลขหกครับ คนเขียน
หก
หกครับหก
เลขหก
ม้วนม้วนให้มันขึ้นนะ หกบ่บ่กลับขางครับให้ให้มันขึ้นนะ
เอาให้มันขึ้นกัน
เออ
ให้มันซื้ออิงนิ่ง
ให้มันซื้ออีกเดียว
โอ้
หกห้า
เออเดี๋ยว
ห้าครับ
หกแล้วก็ห้านะครับท่านผู้ชม
อืม
สี่ตัว
ได้สี่ตัวนะครับงวดนี้
ได้หกได้ห้าแล้วครับ
เอาเอาเรียงไปขึ้นมาเออ
หกหก
หกห้าแล้วก็
เจ็ด
เจ็ดห้าหกเจ็ดเอา
อะไร
โอ้ คือเลี่ยงกันคักแท้
เอาเรียงกันครับ
ห้าหกเจ็ดเลยบัดนี้หกห้าเจ็ด
อย่าว่าแปดเลย สิมาพี่น้องครับ
คนชิงลูกยากยากโอ้คืองามเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาละ
อ๋อ
เข้ามาหนึ่ง
หกห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
หกห้า
เด็กสี่ตัว
หกห้าเจ็ด
หก
สี่โตเนาะ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เลี่ยงเลี่ยงไว้มันถือถือรักของมันเนี่ยถ้าได้จับมันแล้ว
อะไรเตรียม
อืม ห้าเจ็ดหนึ่งอืม
เด็กที่เรียงกันคนชิงลูกยากนะ
เลขหกเลขห้า
ครับ
เลข
ลูกแห้งนะ
อาจารย์คน
เจ็ดเลขหนึ่งครับ
เพิ่นว่า
เสือกแห้งแห้งบอกครับ
เสือก
เสียงมันแห้งอยู่นะเสียงว่ามีคนลง
อืม
ผมลง
เสือกอันนี้แห้ง
เชือกได้ทหารเนาะ
เสือกนายทหาร อืม
มีมีความรู้สึกไว้เป็นบ่ครับอาจารย์
ครับ ตำตึงแล้วนะ
ตามตึงเลย
ตามตึงเลย
อืม
เสือกนายทหารนะครับ
อาจารย์ลอง
สิไปหาขุนทรัพย์
ตัวเลขสามตัวสองตัวให้แน่ครับ
จับสองตัวสามตัว
แม่น
ให้ผมจับให้บ่
ครับ
เอาใส่กันไหมที่พันมาที่ผมจะจับให้
ท่านไม่อีก
ทำไมจังไหนครับ
เสือก
บ่บ่เอาแต่พวกนี้บ่ครับอาจารย์
ใช่
บ่เอาแต่พวกนี้
เอาอยู่ที่เอาสองตัว
เสียเอาสองตัวตัวบนหนึ่งเขียนไว้แล้วนะ เขียนไว้เด้อ
ตอนนั้นก็หูเลยตัว
หกห้าเจ็ดหนึ่ง
หกห้าเจ็ดหนึ่ง
เอาบ่ได้จับสี่ตัวนะบ่
เอาสิเป่าเอาสองตัวสองตัวล่างอ่ะสิเป่าอาจารย์ว่าสิเป่าเอาสองตัวล่างครับ
เราเอาสองตัวแล้วนะครับเมื่อกี้สี่ตัวนะครับ
ครับ
ไปจับวินเบิ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจสี่ตัวนะอาจจะมีเลขสองตัวท้ายอยู่นะ
เดี๋ยวเป่าเอาสองตัวล่างนะครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเบิ่งว่าอาจารย์เป็นสิเป่าเพิ่นว่าสิเอาสองตัวล่าง
อ่ะลุ้นสองตัวล่าง ฮะ
ถ้าของผมในเก่าเก่า
เอาเข้าด้วยเขียนข้างนี้
เป็นการปลุกวิญญาณนะครับ คุณผู้ชม นะครับนี่คือเป็นการปลุกวิญญาณนะครับเอาได้มาแล้ว
เอาสามตัวเอาสองตัว
ฮะ เอาสองตัว
เอ้าออก
เป่าสองตัว
โอ้มาอีดีครับท่านผู้ชม
มาสองตัวครับ
อุ้ย อุ้ย
เป่าออกสองตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ว่าเอาสองตัว
อ่า
อือเลยได้รุ่นรุ่นรุ่น
เป็นเลข
สี
สี่เอา
สี
่
่
สี่
ก่อนสี่
สี่
สี่
ตัวที่สองครับ
หนึ่
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
โอ้
สี่หนึ่ง
บอบอ
สี่หนึ่งเป็นเลขลางครับ
อืม ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
สี่หนึ่งเป็นเลขลางอ่ะ
อื ม
คุณผู้ชมพิมพ์เด้อสี่หนึ่งเป็นเลขล่างนะครับ
สองตัวสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะให้เขียนให้อีกทีหนึ่งเนาะ
โอ้โอ้สองตัวโอ้สองตัวครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อเป็นความ
โอ้เป่าสองตัวเลย
สี่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นะครับผม มา กะหานะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทางนะครับ
สี่หนึ่ง
ในการเสี่ยง สื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ
สี่เขียนมากครับ
ขุดลงไป
ขุดลงไปเลยเชือกตัวนี้ขาดเลยทับทับหลังหลังทหาร
ห้าแม่นบ่
เนี่ย
อืม
หกห้า
เชือกขาด
เพราะว่าเขาเอา มันหลุมปืนหลังจากห่างจากนี้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตร
อืม
ครับ
หลุมปืนนะปืนเขาเอาไปแล้วเจ็ดพันกระบอกเอาไปแล้ว
อืม ปืนเจ็ดพันกระบอก
บ้าน
อืมปีสี่สอง
จับเป็นบาท
ปีสองสี่
สองสี่
ครับ
ปีสองสี่โอ้
สี่สิบหกปี สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดปี
ปีเขมรแตก ปีเขมรแตก
โอ้ปีเขมรแดงเขาเอิ้นคอมเมนต์อิหยังประมาณนั้นเนาะประมาณสมัยเก่า
มันเป็นหมู่บ้านเขมรแดงตรงนี้
หมู่บ้านเขมรแดงอ๋อครับครับครับ อ่ะเดี๋ยวเลขสรุปตัวเลขแล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะ คือได้สี่โตเลย
ครับผม หกห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมเนาะเอาไปจับวิน
กับสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เอาเองเนาะนะครับ
จับวินเอา
ตอนแรกได้หกห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นนะครับอาจารย์ว่าที่ให้สองโตขอสองโต
ขอสองตัว เป่าได้สองตัวเลย
ครับ
เป่าทีเดียวได้สองตัวเลย
ได้สองตัวเลยโอ้
ครับ
โอ้อัศจรรย์ใจนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
หกห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ได้สองโต้ก็คือสี่
เอ่อหกห้าเจ็ดหนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับผม
อ่ะนะครับแคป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 
โอ้เลขงามเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
สวยนะครับ
ลอง
เอ่อ
เลขสวยนะครับ
เอาไปวินเบิงแล้วก็ลองไปซื้อเบิงอาจจะเป็นสื่อหกห้าแล้วก็ซื้อเจ็ดหนึ่งแล้วก็ซื้อสี่หนึ่งจังซี่ก็ได้
ครับ แมนไอ้นี่ก็หรือว่า
ครับผม
นะครับ
แต่ท่านผู้ชมนะครับ
หกห้าเจ็ด หรือห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
วิจารณญาณใน
ครับ
นะครับก็
การรับชมแล้วก็
เอาไปไขว่เบิ่งเอาไปไขว่กันเบิ่ง
แล้วแต่ท่านผู้ชมมักเนาะนะครับ
แล้วแต่ดวงนะครับท่านผู้
เด้อ
อืมเอา
ชมครับ
พี่น้องลองเอาไปไขว่กันเบิ่งครับ
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคมาเด้อครับ
ปิดเลยครับผม
ครับ
แนวทาง
แห้ง
แห้ง
อ๋อถือว่าแห้งๆบ่พอ
ดิ้นดิ้นน้ำมือเลย
ครับครับมันตึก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 
ตึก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 อ๋อ ครับ
เพราะว่าไข้ก็งวดก่อนนี่หรอก แต่ว่ามันมันแห้งกว่างวดก่อน
อืม ครับ
เจ้า ดูดลงไปหิวน้ำหิวในนะก็แห้งนะ
อื
คอแห้งเลย
ม
ผมตั้งเที่ยกินน้ำมันเป็นทีผมนะ
อืม ครับ
ก็เป็นการสื่อวิญญาณเนาะ
แม่นครับอืม
ครับผมครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมเท่านั้นนะครับผม
ครับ
แม่นครับ ต้องมี
ครับผมห้ามลอกเลียน
อืม
ต้องมีวีซาถึงจะเฮ็ดได้นะครับ
แบบด้วย ด้วยอันขาดนะครับ อ่ะขอบคุณคุณพ่อครับผมครับ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณตาน้องนโมนะครับผม
อา
หาพิกัด ว่าของอยู่บันได
อืม นี่นะครับคุณผู้ชมนี่คือเชือก
ครับ เชือกขาว
เชือกข่าวของนายทหารเนาะ
แม่น
ครับผม
เอาเอาอยู่นี่ละเรียก
ครับ งวดนี้จะได้กับเขาแล้วประมาณนี้เนาะ
ไปไอ้ไอ้ไปทั้งคุณได้เลยตัวไหน
ครับ อาจจะเป็นว่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่แหละแต่ว่าเลขงามอยู่ผมว่า
อันนี้ ผู้
งาม
คุณหาร
ครับ เลขสี่โต้ก็คืออิหยังเนาะ
ผมย่านขึ้นบนอยู่
อ่า
เพิ่นก็มีอาจารย์ไปเอา
ย่านบนอยู่ว่ะ
ยานบน
ทีหนึ่งย่านบนอยู่ล่างก็จะบ่มา
สี่สี่หนึ่งยานบน
ที่หนึ่งอย่างบน
อ๋อ
ล่างก็จะบ่มาดอกเลขสี่หนึ่ง
ครับ
ผมย่านขึ้นบนอยู่ว่ะ
ครับ
เลขสี่หนึ่งมันต้องอยู่บน
สี่หนึ่งสี่หนึ่งใหญ่ไม่อยู่บน
อืม ยานขึ้นบน
ครับ ครับ
อ๋อ
มันเป็นแถวมันมีหกย่านอยู่ล่างเนี่ย
ครับ
ครับ
หกห้าห้าหกแรง
ย่านล่าง
อืมก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ลอง
อ่ะ ครับอ่ะ ขอบคุณหลายครับ
พิจารณาดูนะครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ